สวัสดีค่ะพบกับช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะวันนี้นะคะพี่ฝนจะพามาดูพี่นางเก็บ มะเขือนะคะ มะเขือที่เราปลูกไว้นะคะงามมากเลยค่ะอันนี้นะคะมะเขืออีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะมะเขือพันธุ์อะไรพี่นาง
มะเขือถ้าบ้านนอกเองก็เรียกมะเขือลื่น
มะเขือลื่น
หรือภาษากลางเขาเรียกเขียวเสวย
เขียวเสวยมะเขือเขียวเสวย
ใช่
นี่นะคะคือไหนนะใกล้ๆเนาะ
แต่ภาษาโคราชบอกมะเขือลื่น
มะเขือลื่นนี้นะคะ นี่นะคะ
เอากระเจี๊ยบเขียวอีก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 อย่างเพราะว่า บ้านเองมันพูดได้หลายอย่าง
มาหลายอย่างเนาะ
จ้ะ
อืมงามมากเลยเนาะพี่นางเนาะ
จ้ะ
โอ้นี่เก็บไปไหนพี่นางเนี่ย
ถ้าว่าก็เก็บไปไปกินแหละถ้าเหลือจะกินเราก็ไปมัดขายก็ได้
มัดขายใช่ไหมขายขายยังไงพี่นาง
กำห้าบาท
กำห้าบาทอันนี้เราเราเพิ่งเก็บใช่ไหมนี่
จ้ะ
หรือว่าเก็บไปหลายรุ่นแล้ว
เก็บ เก็บสองสามทีละ
อ๋อสามสามสองสามทีแล้วเนาะ
จ้ะ
เอาไปฝากเขาขายใช่ไหมหรือว่าไปขายเอง
ใช่ มัดเป็นกำแล้วก็ไปส่งนั่นค่ะ
อ๋อมัดเป็นกำไปส่งร้านค้ากำกำจักบาทนะพี่นางเนี่ย
กำละห้าบาท
กำละห้าบาทได้กี่ลูกถึงกำหนึ่งนี่
ก็ประมาณถ้าลูกยาวๆก็ ห้าห้าหกฝักอ่ะ
ห้าหกฟักเนาะโอ้ยต้นใหญ่มากเลยเนาะพี่นางเนาะอันนี้ปลูกดูแลยังไงพี่นางทำไมมันงามจังเลยเนี่ย
โอ้ยมันปลูกง่าย
ปลูกง่ายใช่ไหมไอ้มะเขือเนี่ยเนาะ
จ้า ปลูกง่าย
ใช้ระบบน้ำหยดใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้นะคะระบบน้ำหยดนะคะรดต้นไม้
ปลูกง่าย
ปลูกใน
โตไว
ปลูกในป่าเผือกของเราเนาะตอนที่ตอนที่เราถ่ายรูปเผือกนี่มันมันดูเหมือนมันยังไม่เห็นเนาะ
จ้ามัน
ทำไมมันเร็วจังเลย
โอ้มันมันโตไว
มันโตไว อันนี้มาปลูกเป็นไอ้มะเขือนี่มันมันกี่เดือนมันได้เก็บผลผลิตเนี่ยพี่นาง
โอ้ไม่หลายไม่หลายนั่นดอก
ถึงเดือนไหม
ก็ประมาณเดือนกว่าๆ
ประมาณเดือนกว่าๆเนาะเป็นพืชอายุสั้นเนาะ
จ้ะ
เป็นพืชอายุสั้นที่ได้ผลผลิตเร็วเนาะพี่นางเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ทำให้เราเออมีรายได้อันนี้กระเจี๊ยบนี่จากที่ที่รู้มามันมีประโยชน์เลยนะพี่นาง
จ้ะมี
อืมมันเป็นเป็นยาเหมือนกินแล้วมันระบายได้เนาะ
จ้ะ
กินแล้วมีประโยชน์เนาะอันนี้ก็ ให้เพื่อนๆนะคะคนไหนที่ไม่รู้จักมะเขือนี่นะคะมาดูนะคะปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายแล้วคะนี่เห็นไหม
นี่เห็นไหมเนี่ยมันมันทำมันแก่อะไรเองเองไม่ได้มาตัดสักทีมันก็จะใหญ่
แก่ไหมคะ นี่ อันนี้ ใหญ่นะคะลูกแก่แล้วค่ะอันนี้เต็มต้นเลยนะคะนี่นี่เห็นไหมคะนี่นี่ มันมีอย่างนี้นะคะ อันนี้เรียกว่ากระเจี๊ยบเนาะภาษาภาคกลางกระเจี๊ยบเนาะพี่นางเนาะ
เจ็บ
อืมอันนี้เราใช้ระบบสายน้ำหยดนะคะนี่ต้นหนึ่งก็ประมาณก้อนหนึ่งประมาณกี่ต้นพี่นาง สี่ต้นนะพี่นางเนี่ย
เออที่
เออทำไมปลูกปลูกเยอะจังสี่ต้นเนี่ยแต่มันก็เป็นลูกทุกต้นอะเนาะ
จ้ะ
เออมีลูกทุกต้นเลย
แล้วก็หยอดหยอดไว้เผื่อมัน
อืม
เป็นมันตายนะมัน
อ๋อก็เผื่อด้วยเนาะ
แล้วทำเผื่อมัน
ถ้าปกติเขาปลูกเขาจะประมาณกี่ต้นพี่นาง
สองต้นมั้งหลุมหนึ่งสองต้นสองต้น
สองต้นหลุมหนึ่งใช่ไหม อันนี้เราก็ปลูกปลูกไม่เยอะนะคะนี่แต่มันอยู่ในป่าป่าไอ้นี่นะคะป่าไอ้เผือกของเราเนาะพี่นางเนาะ
จ้ะ
นี่ อ๋อไปทางนู้นด้วยลุงอู้มันคิดว่ามีอยู่แค่นี้เนี่ยพี่นางเดินไปนู้นนะคะ เดินไปเก็บ อันนี้นะคะ ดูนะคะอันนี้ก็อยู่กระติดกับป่า มันหวานญี่ปุ่นเรานะคะอันนี้ก็มาดูพี่นาง เก็บนะคะ วันนี้ว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ อันนี้นะคะกำลังนะคะ พี่นางบอกว่าเมื่อสองสามวันก็มาเก็บกันนะคะแล้วก็ได้ไปขายด้วยนะคะ ได้หลายบาทไหมพี่นาง
โอ้ได้ทีละสี่สิบห้าสิบ
นาทีสี่สิบห้าสิบถือบ้านเราก็ถือว่าใช้ได้นะพี่นางเนาะ
มันไม่ จ้ะ
นี่ นี่นะคะต้นนี้
เพราะว่าเราเอากินดาขายดา
กินดาขายดาเนาะ ไปให้พี่ๆน้องด้วยเนาะมันก็เหลือแล้วก็ไปขายเนาะพี่นางเนาะ
จ้ะเหลือกินแล้วก็ไปขาย
นี่นะคะ ต้นมันนะคะนี่ โอ้ยธรรมชาติมากเลยนะคะนี่เห็นไหมเต็มต้นเลยนะคะ เต็มต้นเลยเมื่อวานนี่ฝนเพิ่งตกเนาะพี่นางเนาะดินดีมากเลยนี่เห็นไหมนี่
ฝนคงตกวาน
ฝนตกเมื่อวานนี่
นู่นเต็มเลย
นะคะ ดอกมันก็งามนะนี่ ดอกมันก็งาม พี่นางป่าเผือกเองอีกนานไม่ได้ขุดนี่
โอ้มัน นานอยู่
อันนี้นะคะ
เพราะว่ามันถึงกำหนดได้มาพรวนดินมันก็เองก็ไม่ได้มาทำ
อืมอันนี้นะคะวิธีการนะคะตัดเนี่ย ตัดนะคะ เลือกลูก เลือกลูกที่มัน อันนี้อันนี้อ่อนเก็บได้ทุกนั่นเลยใช่ไหม
ได้ แล้วแต่คนชอบ
อันนี้เราเอาไปต้มกินเขากินดิบได้ไหมพี่นาง
ได้กินดิบก็ได้
นี่นี่ลูกหนึ่งพี่นาง
อันนี้ถึงมันจะใหญ่ได้แต่มันไม่มันไม่เก๋นะ
ไม่เกี่ยเนาะนี่พี่นางนี่ตุน
จ้ะ
เออว่ะ
ใหญ่ได้แต่มันไม่แก่
เออน่ากินมากเลยนะคะ
พันธุ์นี่พันธุ์นี่มันเป็นพันธุ์ที่แบบ
โอ้
มัน